นี่ตื่นเจียวเต้กับทีมงานนี่ตื่นเจียวเต้อ่ะ อ่ากลุ่มอีมายอ ของเราสวยแซ่บเวอร์เลยครับผมขอเสียงปรบมือด้วยครับ อ่าและเราจะมาดูลีลาการตำส้มของทีมที่หนึ่งสวยแซ่บเวอร์เนาะเดี๋ยวเพลงเราก็ลองเตรียมเพลงก่อนนะเพลงพร้อมทุกคนพร้อมนะครับทีมงาน พร้อมทีมงานพร้อมถ่ายรูปพร้อมแล้วก็ ผู้เข้าประกวดทุกท่านพร้อมเนอะ พร้อมไหม ผู้เข้าประกวดทุกท่านพร้อมเนอะพอเพลงเริ่มปั๊บนะพี่นับให้นะมีเวลาแค่สามนาทีสี่สิบแปดวินาทีเพราะฉะนั้นทุกท่านจะทำยังไงให้กรรมการเห็นว่าเราอ่ะคือลีลาดีพร้อมกับการตำส้มให้เสร็จภายในสามสิบเออไม่ใช่สามนาทีสี่สิบแปดวิด้วยเช่นเดียวกันนะครับและทีมไหนที่ชนะเลิศปีหน้าเราจะส่งเป็นตัวแทนบ้านป่ากล้วยของเราไปแข่งในงานของงานของดีเทศบาลตำบลแม่สอยของเรานะเจ้าอันขอนับนะนับหนึ่ง นับสองนับสามเริ่มได้ครับเพลงมา มามามา
และจู่ๆเธอก็มาบอกว่ารักฉัน เธอบอกแค่นั้นเล่นเอาฉันสั่นไปทั้งตัว โอ้แม่เจ้าโว้ยหัวใจมันเต้นรัว กล้ากล้ากลัวกลัวฉันพูดไม่ออกเลยสักคำ หน้าแดงแดงเป็นลูกตำลึง ก็ดันมาซึ้งอยู่ในร้านส้มตำ ฮะโอละเนอน้ำตกหมูแซบยำ ช่วยตอบช่วยย้ำความรักกูยอดพระทู เผ็ดจังเลยอ่ะโอ้ยเผ็ดจังเลย โอ้ความรักเอ้ยแม้มันช่างเผ็ดน่าดู ส้มตำปูอ่ะโอ้ยส้มตำปู มันคงได้รับรู้ว่าเธอกำลังเอ่ยความใน แล้วทำไมมันจึงต้องเป็นอย่างนั้น จะบอกรักกันก็ให้มันถูกที่ได้ไหม โอ้แม่เจ้าโว้ยทั้งเผ็ดทั้งตกกะใจจะให้ตอบว่าไง เราพี่ชายเอ๋ย
อ๋อนาทีนะอ๋อนาทีเลยนะ
และจู่ๆเธอก็มาบอกว่ารักฉัน เธอบอกแค่นั้นเล่นเอาฉันสั่นไปทั้งตัว โอ้แม่เจ้าโว้ยหัวใจมันเต้นรัว กลากลากลัวกลัวฉันพูดไม่ออกเลยสักคำ หน้าแดงแดงเป็นลูกตำลึง ก็ดันมาซึ้งอยู่ในร้านส้มตำฮะโอละเนอน้ำตกหมูแซบยำช่วยตอบช่วยย้ำความรักโอยอดปลาทู
เฮ้เฮ้เฮ้
เผ็ดจังเลยอะโอ้ยเผ็ดจังเลย โอ้ความรักเอ๋ยแม้มันช่างเผ็ดน่าดู ส้มตำปูอะโอ้ยส้มตำปู มันคงได้รับรู้ว่าเธอกำลังเอ่ยความใน แล้วทำไมมันจึงต้องเป็นอย่างนั้น จะบอกรักกันก็ให้มันถูกที่ได้มา โอ้แม่เจ้าโว้ยทั้งเผ็ดทั้งตกกะใจจะให้ตอบว่าไง เราพี่ชายเอ๋ย เผ็ดจังเลยอะโอ้ยเผ็ดจังเลย โอ้ความรักเอ๋ยแม้มันช่างเผ็ดน่าดู
เอ็ที่อีที่ อ๋อจีชวนนอนะเอ็ที่ออที่เป้ไปตุนจีชวนนอเด้อ
ส้มตำปูอะโอ้ยส้มตำปู มันคงได้รับรู้ว่าเธอกำลังเอ่ยความใน แล้วทำไมมันจึงต้องเป็นอย่างนั้นนะ จะบอกรักกันก็ให้มันถูกที่ได้มา โอ้แม่เจ้าโว้ยทั้งเผ็ดทั้งตกกะใจจะให้ตอบว่าไง เราพี่ชายเอ๋ย โอ้แม่เจ้าโว้ยทั้งเผ็ดทั้งตกกะใจจะให้ตอบว่าไง เราพี่ชายเอ๋ย
อ่า
ว้าวว้าวว้าวเสียงปรบมือให้กับทีมสวยแซบเว่อร์หน่อย ลีลาได้ ไม่รู้รสชาติได้หรือเปล่าไม่แน่ใจ
นี่เอ่อเจ๊ไก่เนี่ยผมว่าชั่วด้วยคณะกรรมการนอกนะพอนอน่ะ
มีเรียบร้อย เอาไปเสิร์ฟให้กรรมการชิมด้วยนะครับ
อันนี้มาเสิร์ฟแล้วนะคะ
อ๋อ
มาเสิร์ฟแล้วนะคะ
เป็นมีแผนยอจอไว้ พี่นีนี่ตอมเมเครื่องปรุงที่ ไว้เกี่ยวกับรสชาติเป็นหมายเลยยอตุชิป้าใส่ถ้าอยากรสชาติในหนึ่งหมายเลยยอตุปรุงถ้าเด็กก้าว เอเป็นโมหน้าที่เต้นยั่วจ้ะ
ก็ชิมมันได้
อ่าหน้าที่ก็คือว่า อ่านีนี่เป็นคนใส่เครื่องปรุง แต่ว่าเลยยอจอหน้าที่รองลงมาคือจนใส่เส้น ใส่พริกใส่นู่นใส่นี่ให้นะคือหน้าที่ของทีมที่หนึ่งที่เราวางแผนมานะเสียงปรบมือให้ทีมที่หนึ่งหน่อยเร็ว ให้กรรมการชิมก่อนเนาะกรรมการจำใจชิมหน่อยเนอะ
ครบครบหน่อยพี่เชิงบาทเดียว